สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับเทวีไม้งามอีกแล้วนะคะ วันนี้เทวีอยู่กับพืชชนิดหนึ่งที่ปลูกมาหลายปีแล้วนะคะ สวยงามมาก และตอนนี้เทวีก็นั่งอยู่ใต้ร่มมะม่วงหน้าบ้านนะคะ ซึ่งก็เป็นที่เย็น เป็นที่ร่ม เป็นที่พักผ่อนนะคะ อาจจะมานั่งทำงาน นั่งอ่านหนังสือ หรือว่านั่งรับลมชมวิวสบายๆตรงนี้ พอเป็นที่เย็นก็เลยเป็นที่วางของต้นคล้าค่ะ เนี่ยค่ะ นี่ก็นี่คือหนึ่งชนิดนะคะ คล้าอีกชนิดหนึ่งที่เทวีชอบมาก สวยมากเลยนะคะ ดูหลังใบค่ะ สวย นะคะ ตอนนี้เริ่มบ่ายแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเขาก็จะเริ่มชี้ขึ้นชูขึ้นนะคะ ใบชี้ขึ้นข้างบนค่ะ มาดูอีกชนิดหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ สวยมากเลย ก็เลยจะชวนคุณผู้ชมนะคะ มาทำความรู้จักต้นคล้ากันค่ะ ไปกันเลย ต้นคล้าเป็นไม้ล้มลุกที่มีหัวอยู่ใต้ดิน แตกใบขึ้นเป็นกอ แต่ละพันธุ์จะมีลักษณะพิเศษอยู่ที่ใบ ซึ่งมีลวดลายไม่เหมือนกัน เพื่อแยกว่าต้นพันธุ์นี้ ชื่อพันธุ์อะไร ใบของคล้ามีลักษณะบางเหมือนกระดาษอ่อน เนื่องจากเวลาแตกใบใหม่ จะม้วนขึ้นมาจากโคนเหมือนมวนยาสูบ ก่อนที่จะค่อยๆคลี่ออกมาอวดลวดลายแก่ผู้พบเห็น มีทั้งใบกลมรูปไข่ ใบเรียวแหลม และสีสันต่างกันไปตามชนิดของพันธุ์ คุณสมบัติอย่างหนึ่งของคล้าก็คือ เป็นไม้ฟอกอากาศ หากนำมาไว้ในบ้าน นอกจากจะให้ความสวยงามแล้ว ยังช่วยฟอกอากาศบริสุทธิ์ด้วยค่ะ แม้เพียงเล็กน้อยก็ตาม รวมถึงในต่างประเทศก็นิยมนำมาประดับตกแต่งภายในบ้าน เพราะลวดลายของใบ จะนำไปวางตรงไหน ก็ทำให้ดูมีชีวิตชีวาขึ้นกว่าเดิม วันนี้เรามาทำความรู้จักสายพันธุ์ของคล้า ที่น่านำเข้าบ้านทันทีที่พบเห็น อีกทั้งราคายังน่ารักด้วยค่ะ ไปรู้จักกันเลย คล้าใบตอง คล้าใบตองมีถิ่นกำเนิดที่ประเทศโบลิเวีย แต่ตอนนี้ก็มาบุกตลาดประเทศไทย แล้วก็ได้รับความนิยมอย่างมาก เนื่องจากขนาดใบใหญ่ มีลวดลายพลิ้วไหวไปตามใบ ตัวใบเองก็มีความแอ่นโค้ง นิยมปลูกในร่ม หรือภายในอาคารที่มีอากาศถ่ายเท และพอได้รับแสงบ้าง ชอบความชื้น แต่ไม่แฉะจนเกินไป เพราะอาจเป็นสาเหตุที่ทำให้รากเน่าได้ คล้าใบตองแตกกอเป็นทรงพุ่ม สวยงามเย็นตาเย็นใจมากค่ะ คล้าแววมยุรา ลวดลายของคล้าแววมยุราเหมือนมีกิ่งไม้แทรกอยู่ในใบอีกชั้นหนึ่ง แต่จริงๆแล้วมันคือลวดลายของพันธุ์คล้าชนิดนี้ ที่หลายคนอาจคิดว่านี่คือต้นไม้จริงหรือต้นไม้ปลอมกันแน่ คล้าแววมยุราเป็นอีกหนึ่งไม้มงคลของคนไทยที่นิยมปลูกไว้ภายในบ้าน เวลาแตกกอเป็นพุ่มยิ่งดูสวยงาม ความพิเศษอีกอย่างของคล้าคล้าแววมยุราก็คือ ใบจะมีสองสี ด้านบนจะเป็นเฉดสีเขียว แต่ด้านล่างจะเป็นเฉดสีแดงเข้ม ซึ่งจะสังเกตได้ชัดเจน ตอนใบแผ่บานในยามเช้า และหุบในช่วงเย็น ถือว่าเป็นการปลูกต้นเดียว แต่เหมือนได้สองต้นในเวลาเดียวกันเลยค่ะ ดูสิคะ หลังใบก็สวยงามมากเลยทีเดียวคล้ากาเหว่าลาย ความสูงประมาณ สามสิบถึงสี่สิบห้า เซนติเมตร แตกกอเป็นใบเดี่ยว ความยาวประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบห้า เซนติเมตร แผ่นใบหนา ผิวมัน สีเขียวอ่อนอมเหลือง มีลายเป็นรอยนูน และขอบใบสีเขียวเข้ม ใต้ใบสีม่วงแดง เห็นไหมคะ ถึงเวลาบ่าย แล้วก็ไปถึงเย็น ใบก็จะชูขึ้น สวยงามมากเลยค่ะคล้าขุนแผน แม้ชื่อจะออกไทยๆ แต่ถิ่นกำเนิดนั้นอยู่แถบประเทศเปรูเสียส่วนใหญ่ มาเจริญงอกงามที่ประเทศไทยจนได้ชื่อว่าคล้าขุนแผนในภายหลัง เติบโตเป็นกอเหมือนคล้าพันธุ์อื่นๆ ลักษณะใบมีลวดลายซี่ๆ มักจะตัดเส้นริ้วด้วยสีชมพูอ่อน แต่ยิ่งโตขึ้น เส้นริ้วจะเปลี่ยนจากสีชมพูกลายเป็นสีขาว ช่วยแยกได้ว่าต้นไหนอายุมากกว่ากัน คล้าขุนแผนก็มีพี่น้องร่วมกันสามชนิดเลยนะคะ ก็คือ คล้าขุนแผนเรียกทรัพย์ คล้าเสน่ห์ขุนแผน แล้วก็คล้าเสน่ห์นางพิมพ์นั่นเอง เห็นไหมคะ คล้ายๆกันค่ะ แต่ว่าก็สวยงามประทับใจทั้งสามชนิดเลยอุ๊ย น้อง ทำไมน่ารักจังเลยล่ะ นี่ก็คือ คล้าม้าลายแคระ คล้าชนิดนี้เป็นพุ่มค่อนข้างแน่น มีเหง้าอยู่ใต้ดิน ใบรูปรี กว้าง ปลายแหลม ขอบเรียบ ด้านบนสีเขียวอ่อน มีลายแต้ม รูปรีปลายมนหรือกลม สีเขียวเข้ม สลับเรียงกัน ขอบใบขลิบสีเขียวเข้ม ใต้ใบสีเขียวอบเทา เห็นไหมคะ ใบซ้อนๆกัน เรียงกันขึ้น น่ารักมากเลยค่ะ เหมาะมากที่จะวางบนโต๊ะทำงานนะคะ มอบให้กันเป็นของขวัญค่ะ คล้าริบบิ้น ลักษณะเป็นพุ่มโปร่ง ความสูงประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ เซนติเมตร มีใบรูปหอก เรียวยาว ปลายแหลม ขอบใบหยักคล้ายคลื่น ด้านบนมีสีเขียวเข้มเหลือบเงิน ตัดด้วยสีเขียวอ่อนของเส้นกลางใบ ส่วนใต้ใบมีขนและเป็นสีม่วงแดง สวยงามมากเลยค่ะ โอ้ยนี่ก็ยิ่งน่ารักค่ะ ที่สวนของเทวีไม้งาม ก็มีคล้าชนิดนี้นะคะ ด้วยความน่ารักของน้องนั่นเอง น้องชื่อ คล้ากระต่ายชมจันทร์ เป็นไม้ร่มนะคะ ชอบชื้น ดูสิคะ ใบบอบบาง มีลวดลายน่ารักน่ารัก บนใบตามธรรมชาติ มีดอกสีม่วงขาวด้วยนะคะ ขึ้นเป็นพุ่ม น่ารักมากเลยคนโบราณเชื่อว่า บ้านใดปลูกต้นคล้าจะช่วยคุ้มครองรักษาให้มีความสงบสุข เนื่องจากคำว่าคล้า มีความหมายใกล้เคียงกับคำว่าคลุ้ม ที่แปลว่าการคุ้มครอง นอกจากนี้ยังพ้องเสียงกับคำว่า คล้าคลาด หรือแคล้วคลาด ปลอดภัย จึงถือว่าคล้าเป็นไม้มงคลที่หลายคนนิยมปลูกไว้ติดบ้าน เพื่อความสวยงามและสิริมงคลนั่นเอง นอกจากนี้ก็ยังมีคล้าอีกหลากหลายชนิดนะคะ แฟนๆของเทวีไม้งามก็ลองไปหาความรู้เพิ่มเติมได้ค่ะ แล้วก็ขอเชิญชวนให้ลองมาปลูกคล้าเสริมเสน่ห์ โชคลาภ เสริมดวงด้านการค้าขาย ช่วยดูดสารพิษ ฟอกอากาศ ตอนกลางวันน้องก็จะกางใบรับแดด แล้วกลางคืนน้องก็จะหุบใบแล้วก็ชูขึ้นนะคะ บางคนนี่ถึงกับเรียกว่าเป็นไม้เต้นระบำกันเลยค่ะ เพื่อนๆชอบต้นไหนก็ลองหามาปลูกกันได้นะคะ มีแล้วก็ขยายพันธุ์ได้ง่ายด้วยค่ะ ขยายต่อได้ง่ายนะคะ สะสมไว้แล้วก็มอบให้กันเป็นของขวัญเป็นของที่ระลึกให้กันและกันได้เป็นอย่างดี การปลูกต้นไม้เปลี่ยนได้มากกว่าที่คิดนะคะ สวัสดีค่ะ